วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการลงเจ้าตัวเกม Minecraft Java Edition และ Minecraft Bedrock เล่นบนคอมพิวเตอร์กันนะ อ่าไปจัดกันได้นะ กดลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวพี่จะแกะให้ดูเลย นี่เราจะได้รหัสแบบนี้มา ไอตัว key เนี่ยจะอยู่มุมบนเห็นไหมอ่า พี่ก็จะพิมพ์ตามที่เขาบอกนะ เขาบอกว่าให้พิมพ์อ่า redeem com ใส่ key ลงไปได้เลย อ่า เมื่อใส่เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ กดถัดไปได้เลย อ่ากดลงชื่อเข้าใช้นะท่านผู้ชมนะ กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะนี่ อ่า จากนั้นเรากด install ได้เลยนะ ตรงนี้นี่เห็นไหมคำว่า install นะเป็นการลงนะฮะปึ๊บหนึ่งครั้ง อันนี้ก็รอมันโหลดนะท่านผู้ชมนะ อ่า ให้เราทำการกด sign in with Microsoft นะท่านผู้ชมนะตรงนี้ปึ้ง ก็มันจะมีให้ลงนะครับอยู่สอง สองเวอร์ชันนะก็คือ Java กับ Bedrock นะท่านผู้ชม อย่างที่ผมบอกไปกด play ได้เลยนะครับ มันจะแทนกัน install นะคนดูผมก็เห็นไหมอันนี้เล่นได้นะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Java นี่ของแท้เลย Java Edition เลยนะครับหวานเจี๊ยบนะครับนี่กด Space Bar กระโดดได้กด เอฟ ห้า นี่เพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองได้นะท่านผู้ชมนะอ่านี่ก็จะเป็นข้อดีนะครับในส่วนของ Bedrock นะอ่าก็ประมาณนี้เลยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะในส่วนของเจ้าตัวอ่าวิธีการลง Minecraft แบบ Redeem หรือว่าใส่ key นะ อันนี้พี่ซื้อจาก Shopee ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมนะ